สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ ขอต้อนรับเข้าสู่แหม่มทีวีโชว์วันนี้ Tonight we have special นะคะ มีต่างชาตินะคะที่ว่ามารับประทานอาหารที่ร้านเอเชียไทยมาร์เก็ตใช่ไหมคะ
อืม
อยู่กับผู้บริหารคุณจอมศรีผู้สาวสวยใจบุญ สวัสดีค่ะพี่จอมศรี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
Hello everyone
Hello Hello from
สวัสดี
แล้วก็แล้วก็มีแขกมีแขกพิเศษสุดเลยก็คือท่านประธานประธานมูลนิธิ
Houston, Texas.
Star of Siam นะคะ คุณดรพิมพ์นะคะตบมือต้อนรับหน่อยค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วก็วันนี้ดรพิมพ์ก็ได้นำลูกๆหลานๆ เดี๋ยวจะให้คุณดรพิมพ์คุยเกี่ยวกับภาษานะคะ วันนี้คุณจอมศรีนะคะ ได้ตั้งต้นผ้าป่าสามัคคีเพื่อจะสร้างห้องน้ำและใครที่มาร่วมทำบุญคุณจอมศรีบอกว่าทำอะไรนะเนี่ย
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่นะคะ วันนี้เราได้สรุปว่าทุกคนมาร่วมทำบุญเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นการถ่ายทอดทอดผ้าป่าด้วยก่อนอื่นนะคะ ก็ให้เจ้าของร้านนะคะ ทักทายแขกผู้ใจบุญเชิญค่ะพี่
ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนนะคะ and uh, thank you very much for everybody and come for um helping donation for uh, temple อ่าวัดมุติธารามค่ะเอ่อตอนนี้เรากำลังอ่าทำต้นพระป่านี่เป็นวันที่สองแล้วเนาะตั้งแต่วันที่เจ็ดจนวันที่แปดแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่จะอ่าถวายแล้วก็เราก็มนต์อ่าพระมาฉันข้าวที่ร้านแล้วก็จะถวายต้นพระป่าพรุ่งนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะนี่แหละบุญนะคะ ตอนนี้คุณผู้ชมก็ให้เกียรติชมนะคะ เดี๋ยวไปฟังความรู้สึก และจะให้ที่วันนี้โดนแรงบันดาลใจก็คือ อยากจะให้คุณผู้ชมทางบ้านได้รู้ว่าต่างชาติ คนชาวอเมริกานะคะเขายังรู้นับถือศาสนาพุทธและยังมารับประทานอาหารและแถมยังทำบุญด้วย แล้วทำเยอะด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้ดรพิมพ์นะคะ welcome ท่านด้วยเชิญค่ะ
ค่ะสวัสดีนะคะอ่าวันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมทำบุญกับอ่าเจ้าภาพใหญ่นะคะ คุณจอมศรีร้านอาหารไทยไทยลาวมาร์เก็ตนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็ดูน้องขอบคุณมากนะคะที่เอ่อร่วมกันนะคะที่ชาวต่าง Houston ก็มาร่วมด้วย You guys, thank you so much for you are came today to join uh, cultural together, and now we are fundraising you know for food, this cultural and uh, look, you know some contribution, we will build a toilet you know for the temple, and uh, we are very proud if you are part of that
พี่จำสียืน
to
นี่
ไม่ที่ยืนที่
อันนี้คือต้นพระป่า
join celebrate the cultural together.
ที่ยืน
อือหื อ
Yes, do you have any comment?
โอ้ย
Grateful to be here and be able to donate and help everybody out.
นี่ต้นพระป่าต้นพระ ป่าค่ะต้นพระ ป่า อือหือ yes.
All right, how about you, Germany?
We had uh, wonderful food, wonderful company, and we are glad to be here.
How about you?
Oh, I want to uh, thank you for the hospitality. It's been wonderful, and uh, yeah, happy to donate.
Yes, and supermodel
Thank you.
international.
Thank you so much for having us, and the food was delicious, and just really happy to come together and donate For a good cause.
Yes, a very little beautiful one. You do any message คนสวยค่ะ
<laughs> Uh, thank you for the food. It was really good. And thank you everybody for donating and helping out with the temple. It's really nice. Thank you.
Can you speak Thai?
<laughs> Oh yes. ขอบคุณทุกคนที่
อืม
ช่วย donate เงินให้ช่วยเอ่อ
น่ารัก
วัด
ทำช่วยวัดช่วยทำเอ่อ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำให้วัดนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาช่วยกันนะคะ
ห้องน้ำสร้างห้องน้ำ
นี่อีกคนหนึ่งค่ะ นี่นี่นี่
สวยน่ารัก
Uh, thank you everybody for your contributions for the temple and for coming together here in Houston, Texas. Thank you very much.
And now in Thai. In Thai.
How about T?
<laughs>
How about Mister T? Do
Oh no, I've already said it already.
do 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 you like do you like the Thai food?
I love Thai food
Oh.
and all the people there.
Ah, I heard you you need to get married someday.
<laughs>
I remember.
See, I was going to comment on that, but I decided uh, my number is area code eight three two.
Ah.
I'm <laughs>
I think Chef เอ่อคุณจอมศรี very happy when you say, "Oh, wonderful." So แล้วก็สาวสวยใจบุญนะคะ คุณพี่อุไลนะคะ
พี่อุไร
ค่ะ
คุณพี่อุไลนะคะ เชิญค่ะคุณพี่
เชิญเชิญคนเดียวนะคะ
คุณพี่อุไลก็แวะมาทำบุญด้วย
ค่ะ เชิญค่ะ น้องน้องไทยด้วยก็ได้ค่ะมาจาก
เป็นเป็นยังไงบ้างคะ
นวดนะคะ
ก็เอ่อขอบคุณมากนะคะ แล้วก็เอ่อเราคนไทยนะคะไม่ว่าจะอยู่เมืองไทยหรืออยู่ที่ไหน ในส่วนไหนของโลกนะคะ เมื่อเรามีกิจการหรือว่ากิจกรรมที่ร่วมกันช่วยกันบริจาคเพื่อศาสนาบำรุงศาสนาแล้วก็วัดของเรานะคะ แล้วก็มาช่วยกันค่ะ ก็ดีใจกับพี่จอมศรีด้วยค่ะ ก็เป็นสะพานบุญให้กับคนไทยแล้วก็ต่างชาติค่ะ ขอบคุณมาก
ค่ะพี่อุไลคะนิดนึงนะคะอ่ามาเห็นน้องๆทำบรรยากาศทำบุญมี
อ่านิดนึง พูดไม่เป็น
สาธุนะคะ
สา
ดีใจไหม
สาธุนะคะ ดีใจด้วยนะคะ
อืมคุณพี่เขาพูดไม่เก่งนะคะเอ่อแล้วก็เดี๋ยวยกช่วยยกนี้มาไว้ตรงนี้หน่อยนะคะ ใครที่มาไม่ได้นะคะ ที่รู้จักพี่จอมศรีอ่านยกขึ้นมานะคะ อยากจะร่วมทำบุญสังฆทานนะคะ
อันนี้นะคะ
ถวายให้พระพรุ่งนี้พระห้ารูปใช่ไหมพี่จอมศรี
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
เอ่อกระจาดนี้เพียง สี่สิบเก้า ดอลลาร์เท่านั้น only forty-nine dollar
ค่ะ
อืม
for gift for monk for tomorrow พี่จอมศรีทำทั้งหมด เก้า ใช่ไหมคะ
ใช่เอ่อทำทั้งหมดเก้าใช่
ใครที่สนใจ ใครที่มาไม่ได้ ใครที่มาไม่ได้นะคะ ขอเพียงแต่ส่งเสียงมา โทรมาหาพี่จอมศรีว่าเอาหนึ่งตะกร้านะ พี่จอมศรีก็จะใส่ชื่อผู้ที่ล่วงลับไปใช่ไหมพี่จอมศรี แล้วก็สาธุ
เออใส่ใส่ชื่อลงไปแล้วก็ถวายท่านอาจารย์แล้วก็สมมติว่าอ่าเราอยากจะทำสังฆทานให้สำหรับคนที่อ่าเสียแล้วอะไรเงี้ยใช่ไหมล่ะเราก็ใส่ชื่อลงไปแล้วท่านก็จะทำพิธีให้
ค่ะก็ขอบคุณมาก ก่อนอื่นน้องแหม่มนะคะ ทันทีที่ลงเครื่องนะคะ ต้องสาธุกับคุณพี่ทัศนีนะคะ สาวอุบล บอกว่าน้องแหม่มอยู่ไหนอยู่อยู่อยู่ฮิลตัน จะไปไหนทำบุญสร้างห้องน้ำงั้นพี่ donate หนึ่งร้อยเหรียญ
ส
สาธุด้วยนะคะ
จากรัฐไหนคะสวัสดีค่ะ
าธุ
เป็นกรรมการอยู่ที่พระธาตุวัดพระธาตุพนมที่ แอล เอ นะคะ
สาธุ congratulation
ถามจริงน้องแมมเพิ่นทำอีหลีบอจ้า ถ้างั้นเอาไปอีกร้อยหนึ่งเป็นสองร้อยเหรียญตบมือให้พี่ทัศนีหน่อยนะคะ
ค่ะสาธุค่ะ
สาธุค่ะ แล้วก็พี่แดนะคะมาไม่ได้
อนุโมทนาค่ะ
พี่แดมาไม่ได้ก็หนึ่งร้อยดอลลาร์ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะสาธ
สาธุค่
ุ สาธุ
พี่น
ะ
ค่ะ
งเมื่อกี้ก็ร้อยดอลลาร์นะคะ สาธุค่ะ แล้วก็คุณพี่ใจดีจุกคนสวยนะคะ พี่อุไร เอ๊ะคนที่ชื่อ อุไรวิไลนี่ใจบุญเนาะแล้วน่ารักสวยด้วย
อุไร
จริงไหมคะแม่วิไลนะคะ
<laughs>
ทั้งหมดนี้คุณผู้ชมคะบรรยากาศแบบนี้นะคะ ก็ขอทุกท่านมีความสุขแล้วก็ขอบคุณท่านดรนะคะกนกพรแล้วก็พี่เจ้าภาพใหญ่นะคะ พี่ชื่ออะไรลืมแล้ว
จอมศรี
จอมศรี
<laughs>
นะคะ thank you so much thank you everybody thank you ขอบคุณค่ะ
ลืมได้ยังไง ค่ะ thank you ค่ะ
ดีค่
คุณผู้ชมคะ
ขอบคุณนะคะค่ะ
ะ
อย่าลืมนะคะ ใครที่อยากจะร่วมต่อบุญก็สามารถติดต่อกับพี่จอมศรีได้ด้วย แล้วก็เงินทั้งหมดที่อยู่ในซองนี้ เดี๋ยวแหม่มจะนำชื่อไปถวายให้พระอาจารย์พรุ่งนี้ท่านจะมาฉันข้าวที่นี่
อ่าใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วก็จะฝากไว้ให้ แล้วก็เจอแหม่มเออเดี๋ยวทักทายก่อนพี่หนูพินอ่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะพี่หนูพิน
พี่หนูพิน แล้วพี่ก้อยด้วย
ค่ะพี่ก้อยสวัสดีค่ะอนุโมทนาด้วยนะคะ
อ่า ค่ะ วันนี้ก็เราทั้งหมดนะคะ ก็ได้รวบรวมเงินต้องอนุโมทนาสาธุ thank you so much
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทราบว่าจะได้เท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งค่ะ
ใช่ค่ะ นะคะ ขอบคุณมาก thank you so much ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
thank you for
ค่
ค่ะ
coming thank you
ค่ะ
ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
thank you ค่ะ
bye bye เจอกันใหม่นะคะ สาธุค่ะ
บ๊ายบาย
รายงานสดจากร้านอาหารอะไร
ค่ะ Asia market ไทยลาว
Asia Market นะคะ
ไทยลาว
ฮิวสตัน
เมืองฮิวสตัน
ฮุสตัน
เมืองเท็กซัสค่ะ
นะคะเท็กซัส
เท็กซัส
bye bye see you.
บ๊ายบาย เชิญนะคะทุกคนค่ะ
เขาเขาไลฟ์สด
ค่ะ